โอเคครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะฮะ สำหรับตอนนี้นะครับคุณกำลังอยู่กับ Channel Mober G นะฮะและ LINE เกมเศรษฐีนะครับผมซึ่ง เมื่อเช้านี้นะครับประมาณสัก4โมง5โมงเช้านะครับผมได้ลงไปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิป รีวิวนะครับ Dark Aerial นะฮะก็เจ้า Dark Aerial นี้นะครับตอนแรกที่ผมรีวิวเมื่อเช้าไปคือผมไม่รู้เว้ยครับว่าหมวกแม่งบั๊ก คือเท่าที่ผมเอาลงเล่นไปนะครับหมวกบั๊กนะฮะคือมันไม่ออกนะครับไอ้เจ้าตัวจี้ติดตัวที่เป็นเหมือนหอยสังเนี่ยฮะ ไอ้เพิ่มการควบคุมนะครับเพิ่มการคุมเต่าแม่นยำ 51% นะฮะเพิ่มอีก10นะครับเมื่อใช้คู่ขี้คือพอผมใช้คู่ขี้แล้วมันจะออกนะฮะแต่ถ้า ทอยธรรมดาคือไม่ออกเลยครับ ผมก็เลย ลองหาวิธีแก้นะครับโดยถามคนในช่องนะฮะเขาแนะนำว่าให้ใส่หมวกติดตัวนะครับ ผมก็เลยใส่มาซะเลยนะครับกับหมวกติดตัวนี้นะครับเป็นหมวกนักแข่งไล่ล่านะครับแล้วก็ลองจัดจี้เซตประมาณนี้ดู ไม่แน่ใจว่าเซตนี้จะสามารถใช้ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็ยังไม่ได้ลองนะฮะแต่ว่าจะลองใช้ดูนะครับโดยใส่หมวกติดตัวนะฮะ แต่คือผมไม่แน่ใจว่าหมวกมันบั๊กหรือเปล่าอะครับ เพราะว่า ในอันนี้นะครับมันเขียนว่าเพิ่มการคุมเต๋าแม่นยำ 51% นะฮะแต่ว่าในหมวกนี้ มันเขียนว่า เพิ่มการควบคุมลูกเต๋านะฮะ 50% อันนั้นคุมเต๋าแม่นยำอันนี้เพิ่มการควบคุมลูกเต๋า อะไร ผมเลยไม่แน่ใจนะครับตกลงมันเป็น ต้องใช้คู่ขี้หรือเปล่าหรือมันเป็นบั๊กของเจ้าตัวหอยนะครับ หอยสังของเป็นจี้ติดตัวแอเรียลหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยมาลองใส่หมวกนะครับติดตัวแล้วก็จะลองไปรีวิวดูนะครับ อาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความโหดให้มันได้นิดหน่อยนะฮะ วันนี้เราจะเล่นในห้องเพชรกันนะครับผมโอเค ไป ลุยกันดีกว่าครับผม โอเคครับก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งผมก็มีจี้หมวกติดมาด้วยนะครับตามที่บอกไปเรามาดูกันว่าหมวกมันจะออกทับกันหรือเปล่านะฮะ ดูดิ สามารถใช้ได้นะครับ หมวกสามารถนำมาใช้ได้นะครับ คือตอนแรกเขาว่ามันจะไม่ออกทับกันใช่ไหมพวกจี้ที่มันมีความสามารถเหมือนกันนะฮะ แต่อันนี้คือไม่รู้มันบั๊กอยู่หรือว่ามันไม่ใช่ความสามารถเดียวกันนะฮะ อันนี้ต้องดูกันต่อไปนะครับ เนี่ยฮะพอมีหมวกแม่งสบายขึ้นเยอะครับ สบายขึ้นเยอะครับบอกเลย สบายมากฮะ ซิป เมื่อเช้าเอา double โอ้ เมื่อเช้านี้แพ้กันไป2ตาติดเลยนะฮะแม่อายกันไปนะครับ ดูครับก็ใส่หมวกมาก็มีเขาเรียกว่า เปอร์เซ็นต์ที่ใช้ในหลายๆด้านนะฮะแต่ว่าไอ้หมวก ไอ้เจ้าตัวจี้ติดตัวของไอ้อะไรนะยุนอาชุดว่ายน้ำมันก็เป็นเพิ่มเปอร์เซ็นต์หมวกไม่ใช่เหรอวะ อันนี้เหมือนกันหรือเปล่าวะครับ อันนี้ก็เจอกับเฮเลนนะฮะจี้ประมาณนี้ โหถือว่าโหดนะฮะ โหดนะครับทำเป็นเล่นไป ผมก็จี้ประมาณนี้นะครับ เอาบินว่ะ มาแต่ว่าบินด่วนยังไม่ค่อยออกเลยนะครับตอนนี้ เขายึดพื้นที่ผมแล้ว ยึดเลยยึดมั่ง ยึดแล้วเฮายึดบ้างเอาบินครับผม ตัวบินเราทำงานแล้วฮะดูซิว่าจะบินทันทีหรือเปล่า น่นไม่บินทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้คู่ขี้กันละกันนะฮะหลังจากยึดเมืองเขาแล้วนะครับผมจะดูว่า ไอ้เจ้าตัวจี้ติดตัวของ Dark Aerial มันจะทำงานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราดูกันเอาบิน ผมไม่ได้ดูฮะจี้บินออกโอเคเดี๋ยวค่อย เริ่มทอยอีกครั้งหนึ่งป่ะ โอเค
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
เราจะมาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ตอนแรกว่าจะไปพื้นที่ตัวเองนะครับแต่ยังหรอกผมจะลองคู่ขี้ผมจะลองลูกเต๋ามาโคงอครับ เรามาลองใช้คู่ขี้ดูนะครับแล้วลองทอย โค้งออกนะครับ โค้งออกนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช้การป้องกันนะใช้การป้องกัน
ไอ้เจ้าตัวมันไม่ใช่โครงดิ มันเหมือนเป็นจี้หอยอะไรสักอย่างนะฮะหอยสังติดตัวนะครับ ก็คือพอใส่หมวกมานะครับมันสามารถช่วยได้หลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ใช่บั๊กนะฮะเราต้องใส่หมวกมานะครับ เดี๋ยวไปต่อกันในตาที่2แล้วกันนะครับ โอเคครับอยู่กันในตาที่2นะครับกับการทดสอบ Dark Aerial นะครับแบบใส่หมวกติดตัวนะฮะแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับคือพอเราใช้คู่ขี้นะครับก็จะ ไอ้เจ้าตัวหอยสังที่เป็นจี้ติดตัวของ Dark Aerial ก็จะออกนะครับแล้วก็ หมวกของมันก็จะออกด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเป็นหมวกที่ผมใส่มานะครับเป็นหมวกนักแข่งไล่ล่านะฮะ ออกทั้งคู่นะครับสรุปคือออกทั้งคู่นะฮะ ถ้าเกิดมันไม่บั๊กเราก็ใส่หมวกมาด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันบั๊กแล้วเขาแก้ให้เราก็ไม่ต้องใส่หมวกนะฮะ ใส่จี้อื่นมามันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ดู นะ มีหมวกก็ช่วยได้เยอะครับ เขาเรียกว่าบรรเทาไง ดีกว่าเมื่อเช้าหน่อยฮะตอนนี้ผมเจอกับดาร์กนะครับอาทีน่า จี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับผมอย่าว่าตัวคนอื่นกากไม่ได้นะครับกลัวไปหมด โอเคครับ ดูครับมีหมวกอะไรก็แสนง่ายครับง่ายมาก แล้วบินทันทีด้วยนะฮะโอเคเรายึดเลย 5M
ไม่นะ
ยังมีบัฟบินทันทีอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่เจ้าตัวแท็กซี่มา สายนี้อาจจะต้องมีแท็กซี่บ้างนะครับ แต่ผมใส่หมวกมาไง แล้วก็ตัวบินตามครับ ตอนนี้ ฝั่งนู้นมีที่บิน เฮ้ยอะไรวะ เน็ตผม อะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นอะไรของมันวะครับ เมื่อกี้กดไม่ได้ ผมทอไปก่อน อย่าเพิ่งใช้คู่ขี้ เป็นไงครับ หมวกมันดีมากๆนะฮะ พอมีหมวกแล้วมันก็ ช่วยได้แบบค่อนข้างจะเยอะเลยนะฮะ ขอ9 พอใช้คู่ขี้นะครับ ผมใช้คู่ขี้แต่ว่า ตัวจี้ติดตัวไม่ออกนะครับ แล้วบินทันทีครับผม บินทันที เพราะงั้นเรามานี่ แล้วเราใช้คู่ขี้ตกเมืองตัวเองแล้วกันนะฮะ โค้งออก เดี๋ยวผมจะลองตกเมืองตัวเองดูนะครับ เบิ้ล2มาครับผม ดูซิว่าตกเมืองตัวเองแล้ว skill 40 จะออกไหม ไม่น่าลองเลยครับ ไอ้ skill เลือกเมืองแถวเดียวกันไม่ออกครับ ไม่น่าลองให้ดูเลยลุงนี้เอา3ตั้งแต่แรกก็จบแล้วนะฮะ คาถาหุ่นเชิดไป 4หมวกออกครับ สบายมากครับ พอหมวกออก แล้วผมได้เมืองลายมาน่าจะ2ตาแล้วนะ ถ้าเขาจะยังไม่ยึดเราได้ โอเค ได้เมืองลายมา2ตาแล้วครับ พอใส่หมวก ถือว่าตัวนี้โหดมากนะครับ โหดมากเลยนะฮะสำหรับบัฟดีๆแบบนี้แล้วก็ เอาเหี้ยค้าง <laughs> ค้าง โอเค โอ้โห ใส่หมวกแล้วแบบ ใส่หมวกแล้วโคตรเฮลนะครับ แหมยังดีเลย โอเค ต่อกันในตาที่3ครับ เดี๋ยวเราไปหัดเทพบ้าง หัดเทพ คือผมเข้าเมืองถ้ำน้ำแข็งแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคนเล่นด้วย เฮ้ย จะใช้เพชรทำไมล่ะ โอเค ลุยดีกว่าครับ โอเคครับ อยู่ในตาที่3นะฮะ กับการทดสอบ Dark Ariel นะครับ ด้วยการใส่หมวกติดตัวนะฮะ โอเค
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้างไปครับ เราจะสับแต่เมือง2อย่างเดียวนะฮะ ผมขอลอง3หมวกออกครับผม โอเค เสร็จปั๊บเราก็จะไปบินนะฮะ ตามระเบียบ ตามสไตล์แบบสไตล์ โอ้โห ผมเจอยูนาชุดว่ายน้ำเหรอครับ เจอสายเดียวกันครับ แต่เป็นรุ่นพี่ฮะ โอ้โห ตัวนี้ มีบินด่วนกระเป๋าปังปอนนะฮะ ที่ดูดด้วยนะครับ พอได้เลย ตัวนี้พอได้ ขอ9ผมใช้คู่ขี้ ไม่มาครับ ยกเดี๋ยวนะ สร้างแล้วกัน
ที่จะสร้าง
ถ้าไม่เป็นบั๊กนี่มันจะดีมากนะฮะสำหรับจีไอหอยสังอันนี้เนี่ย หอยสัง เรียกซะเสียเลยเรียกหอยสังผมว่าเขาน่าจะ อุ้ยคิดว่าจะเอา target เกาะแต่คงจะเอาเลยฮะแต่ทอยไม่ได้ไง
ตาฉันแล้ว
จัดไป อุ้ยลั่น นั่นไง ลั่นเรียบร้อย โอเค สับไปครับ เรียบร้อยเลยทางนั้น ตกเมืองตัวเองแล้วอันนี้ความสามารถอ๋อเด้ง ความสามารถเด้งพอดี โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ สไตล์ยุนอาครับสไตล์นี้ มาแล้วครับยุนอาที่คิดถึง ใช้คู่ขี้เลยก็แล้วกัน โอ้เด้งกลับด้วย สวยแล้วครับผม อุ้ยเดี๋ยวยังได้ double นะ ยังได้ double อยู่นะ โอเค ใช้อีกทีหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยนะ มาหรือเปล่า ไม่ <laughs> โอ้แล้วออกคู่นะครับแม่ตายแล้วครับ ตายแล้วครับผม งานนี้ไปไหนดีแล้ว โอ้ holy shit มานี่แล้วกันนะฮะ แต่น่าจะโดนคูณ5เรียบร้อย น่าจะโดนแล้วแหละครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องดักแล้วฮะ ต้องดักเขาตาหนึ่งแล้ว นั่นไงโอ้โหเจ้าเก้า ช่วงนี้นี่ จี้หอยไม่ออกเลยนะฮะไม่ออกรัวๆ และน่าจะโดนแล้ว นะครับเรียบร้อย น่าจะโดนแน่ๆแหละฮะตอนนี้ ต้องรีบไปดักหรือจะเอาชนะไปก่อน เบิ้ล2แล้วบินทันทีได้หรือเปล่า นั่นไงแล้ว ก็น่าจะโดนก็น่าจะโดนอยู่นะฮะ เด้ง2ครั้งว่ะครับมานี่เลยมานี่แล้วขอโคงทรโคงออก Come on man มาว่ะครับผมมาว่ะครับ ขอ6จี้ออกเอ้ยเตะได้แต่กูตกติดคุกปะวะอุ้ยไม่ติดนะฮะ เอาบินด้วย แยกกันสักพัก โอ้โห skill มันถือว่า skill เด้งมันโหดมากนะฮะ skill โหดมากนะครับนึกว่าจะแพ้แล้วตอนนี้นะฮะนึกว่าจะโดนคูณ5แล้ว มาไหนๆมาแล้วขออีกสักตาหนึ่ง เอาเพชรหมดไปรับก่อน โอเคครับอยู่กันในตาที่4ใช่หรือเปล่าวะ จำไม่ได้แล้ว4แล้วมั้งนะ ตอนนี้นะครับเราเจอกับคู่หูดูโอที่มาพร้อมกันนะฮะเรียกได้ว่าคานตามกันออกมาเอาติดคุกไปแล้ว เจอกับแอเรียลที่ถูกปลุกนะครับมาดูกันเลยว่าตัวไหนมันจะเด็ดกว่ากันนะฮะ2ตัวนี้ป่ะ และเราก็ยังคงใส่หมวกติดกะโหลกกะลามาอยู่นะครับนี่เลยหมวกกะโหลกกะลาติดมาอยู่นะฮะ มันสามารถช่วยได้มากจริงๆนะครับสำหรับหมวกใบนี้นะครับผมโอ้ อย่างเจ๋ง ตั้งแต่ใส่มานิด เรียกได้ว่าดีกว่าไอ้เมื่อเช้านะฮะไอ้เมื่อเช้าที่แบบแพ้เอาแพ้เอานะครับ
พลังมาเบิลจงสถิต
8มา แต่ก็ไปอวยมากจนแม่งไม่ออกเลยครับอวยจนมันไม่ออกเลยฮะหมวก โอเคสับไป ออกมาโดนเกาะกันอีกจะเอาเสียหน่อย อร่อยดีเฮขอเบิ้ล2มา เฮ้ยชักยังไงยังไงแล้ววะครับ หมวกไม่ออกแล้ววะครับเอาแต่ยังบินไป ฟับ target ต่อไปถ้าเขาไม่ยึดเกาะผมก่อน เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ
แล้วพื้นที่เป้าหมาย
เอาเกาะไว้ก่อนเลยครับเพื่อความปลอดภัยฮะ ของปวง ไป จะโดน take หรือเปล่าโอ้ take เลยวะ take เลยวะครับ เพราะว่ามี skill บินนะต้อง take เลย งาน ลดค่าผ่านทาง ไม่ใช่บินเหรอ อ๋อเป็น skill ไอ้นี่ไง skill ค่าผ่านทางนะครับ แล้วก็สับ3แล้วไปจุด stage เลย โหดว่ะ รู้สึกแม่งโหดมาแล้วครับหมวกเรา รอนานไปแล้ว รอนานไปแล้วโอเค มาอีกทีนึงเหอะ ไม่มาแต่ยัง double อยู่นะครับ double อยู่ โอเคสับไป ขอโอ้ลั่น โอ้ ว่าจะเอา8เมื่อกี้นี้นะครับแต่ว่าทอยไม่ถึง ตกเมืองตัวเอง แต่ออกแค่คูณ2นะแม่ ออกแค่คูณ2นะครับ คือมีดาร์กแอเรียลนี่ไม่จำเป็นต้องมีเขาเรียกว่าพินัยกรรมมหาเศรษฐีก็ได้นะครับ เฮ้ย สร้างแล้ววะครับ ขอด่าไอ้โอ้ยลืมมันมีโอ้ย มันมีเด้งครับลืมตัว เกือบจะทอยยึดเมืองเขาแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ แต่อาจจะไม่เด้งก็ได้ใครจะรู้วะ
12
ตกเมืองตัวเองไป หลุมดำก็มานะครับ หลุมดำก็มาครับช่วงนี้ นั่นไงล่ะ วนกลับมาแล้ว เท่าไหร่วะ buff มันเนี่ย 33% โอ้ยขอให้หมดสักทีเถอะ ไอ้ buff นี้ขอให้หมดสักทีนะครับเกลียดเลื่อน อันไหนดี โหยากครับงานนี้ยากครับ บอกเลยว่ายากมาก เราไม่มีแบบแปลนนะฮะ ไม่มีแบบแปลนนะครับ ปั๊บ ต้องรีบปิดเขาเรียกว่ารีบปิด job ให้เร็วที่สุดนะฮะสำหรับตัวนี้ จะปล่อยให้เขามา take มาตัดไม่ได้เลยนะครับ มาได้แล้วหนึ่งเฮ้ยแต่ถ้า double 12อีกก็ติดคุกดีครับ ขอ5หมวกออก แลมเลยแลมเลย คาถาหุ่นเชิดครับผม ขอคู่ขี้ดีไหม เอาไว้ก่อนเพื่อความชัวร์7โคงไอจี้ออกโอเค จี้ออก จี้ติดตัวออกแล้วขอทรโคงออกมางามๆ ไม่ออกด้วย โดนตัดแน่ครับงานนี้ชัวร์ปั๊บ อุ้ยไม่ถึงว่ะน่าจะผมว่าน่าเชื่อตัวเองแน่นะฮะ เรียบร้อยว่ะเขาตัดผมละ เขาตัดผมแล้วครับโดนแล้วฮะ ต้องยอมต้องยอมงานนี้ต้องยอมครับต้องยอม โอ้โหแล้วไปตะพื้ตะพือนะไปตะพื้ตะพือเลยนะครับ เฮ้ยยังว่ะเสียค่านี้เฉยนะยังไม่วิ่งนะครับ ขอเบิ้ล2 4ก็โอเค4ก็โค้งมานะครับขอโค้งเถอะ นั่นไงโอ้โหโค้งไม่ออกอีกแล้วนะครับอีกเช่นเคย แม่ เงียบอีกเช่นเดิมนะฮะ โอ้โหแล้ว double ด้วยไง โอ้แล้วเมื่อกี้ skill อะไรแวบๆวิ่งเหรอ คืออะไรอะ skill เมื่อกี้คืออะไรครับ ผมงงกับ skill มันนั้นเนี่ย ยกเว้นค่าผ่านทางและเที่ยวรอบโลกปาเปตอ๋อเที่ยวรอบโลก โอ้โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วฮะ ขอเบิ้ล2มา ยึดมันซะเลยยึดมันซะเลย บังอาจ
การป้องกันนะ ไม่นะ
ช่วงนี้เรายังบินไม่ได้เลยนะครับ ถ้าบินนี่เราโดนหลุมดำแน่ๆฮะช่วงนี้ เบิ้ล2มาโอ้โหหมวกออกรัวๆครับ หมวกออกรัวๆเลยฮะ
ตาฉันแล้ว
ขอ10นะจังหวะนี้ นักโอ้โห นอนคุกกันเลยครับผม ผมว่าโดนตัดอีกแน่ฮะตอนนี้ โอ้เรียบร้อยครับเขาตัดผมเร็วมากนะฮะ คือไม่บินเลยนะครับ skill บิน ยังไม่เห็นตำนานบินเลยนะฮะโอ้โหแล้วสับ3วิ่งอีก สวยเลย โดนแล้ว1 แต่จะเอาตรงไหนเท่านั้นแหละ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเขาไปสร้างตรงนั้นว่ะ
12
อุ้ย double ด้วย
เลือกคาถาที่จะใช้
คาถาหุ่นเชิด
เลือกเป้าหมาย
เชิดเหรอ เอาเร็วๆสิพี่ คู่ขี้มาไหม ไม่ต้องมาก็ได้นะคู่ขี้ ไม่ต้องมาก็ได้ครับไม่ต้องมาก็ได้ บินเฮ้ยอย่าบินนะ ถ้าบินนี่เราล่วงหลุมแน่นะครับจังหวะนี้ <coughs> ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
เหลือลุ้นข้างหน้าคู่ขี้มา ฮึบอุ้ยลั่นเฮ้ยแต่ออกโอ้โห my god ขอโค้งออกก็ได้ครับถ้าอย่างนี้แล้ว โค้งมา
ตาฉันแล้ว
โค้งไม่มาแต่เราได้ double นะครับ ขอจี้ออกลั่นไปแล้วด้วย เฮ้ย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 โคตรแหลมครับบอกเลย
ป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน
แหลมเป็ดครับตั้งแต่ใส่หมวกมานี่แหลมมากนะฮะ แหลมมากนะครับผมบอกเลย ตัวนี้โหดมากนะครับถ้ามีหมวกดีๆนะฮะโหดมากนะครับบอกเลยโหดมาก อ่ะ
มาเลยมาเลย
ก็ สำหรับตอนนี้นะครับเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับถ้าใส่หมวกนะครับตอนนี้ก็มันผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือมันเป็น คือมันเป็นแค่ต้องใช้คู่ขี้แล้วมันถึงจะแบบ มันถึงจะแสดงผลจริงๆนะครับถ้าเป็นบั๊กก็คงจะดีมากนะฮะเพราะคุมตั้ง57ได้51ก็คงหวังแต่ให้มันแก้ไขบั๊กสักทีนะฮะถึงจะโหดมากเลยตัวนี้ โหดมากๆนะฮะยิ่งใส่ทรโขงแล้วยิ่งโหดนะครับโหดมาก <coughs> ก็ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะฮะจนจบนะครับยังไงก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะก็ ฝากกดติดตามนะครับข้างล่างนี้จึงหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามชมครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วก็ ฝากคลิปอื่นๆด้วยนะครับผม นะ พูดอะไรเร็วจังวะ ไปแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ